ในระหว่างนี้นะก็รอไปนะฮะก็รอเวลาพิธีกรรมนะฮะเขาก็ทำพิธีกันไปเราก็รอไป นะฮะเดี๋ยวก็จะมีการเคลื่อนตัวเข้าโบสถ์กันนะฮะผู้คนแล้วก็ตัวของนาคเอง นะฮะ Now waiting for the ceremony of on the be done in the church นะฮะ waiting for the time to move into the church นะ people and the ordinator นะ ordinator นะ ผู้ที่ทำการบวชนะฮะ ตอนผมบวชเองเนี่ยผมไม่มีโอกาสได้ถ่ายทำหรือว่าทำคอนเทนต์อะไรหรอกเพราะว่าแม้แต่มือถือเองสภาพแย่มากเลยตอนนั้นมือถือเก่าด้วยนะ แล้วก็ยังไม่มี channel ด้วยตอนนั้นนะ I still didn't have channel at the moment นะฮะ ก็ เพิ่งมาเปิด channel กันนี่แหละหลังจากสึกได้ประมาณสักสัปดาห์ก็ว่า2สัปดาห์แล้วก็เริ่มมาทำ นะฮะ เพราะฉะนั้นก็ งานตัวเองไม่มีโอกาสได้ทำคอนเทนต์นะแต่มีถ่ายรูปวิดีโอไว้บ้างเล็กน้อยนะ ก็มาทำของชาวบ้านเขามีโอกาสแล้วก็ดีเหมือนกันนะเป็นงานบุญนะ This is ใช้คำว่าเดียว คือตอนนี้นึกไม่ออกนึกอะไรไม่ออกอยู่เพราะว่าเพิ่งตื่นนอนมาเช้าวันนี้ปกติตื่นไม่ได้เช้าขนาดนี้ I don't wake up this early นะฮะเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันเดี๋ยวขอไปทำอะไรก่อนโอเค see you later.
You need to protect yourself from epidemic infection. ตอนนี้ก็เป็นช่วงรอเวลานะฮะ เดี๋ยวจะมีการโปรยทานนะฮะ วิธีโปรยทานก็คือ alms giving alms giving แล้วไม่รู้ได้ยินหรือเปล่าแต่ว่าเสียงดนตรีดังมากเลย The music is very loud นะ so loud นะ เดี๋ยวผู้ที่จะบวชนะก็จะโยนเหรียญมาแจกโปรยทานให้กับผู้ที่อยู่ข้างล่างนะฮะ การแจกก็คือการใช้ว่า give away นะ เออ alms giving นะหรือ give away alms นะ โอเค เดี๋ยวนะโอเค ตอนนี้ผมก็รอถ่ายทำอยู่นะฮะ ผมไม่ได้เอาเขาหรอกนะ I don't need those coins นะ แต่ถ้ากระเด็นมาหาผมหน่อยหนึ่งก็เอานะ <laughs> โอเค โอเค โอเคครับกำลังจะเริ่มแล้ว Yeah, it's about to take off. มาแล้วมาแล้วนะฮะ Yeah. He's throwing away the coins to people นะฮะ มาแล้วแหมมีทางผมด้วยนะฮะมาทางผมอันนึงนะฮะ ไม่รู้คืออะไรเหมือนกัน ผมได้มาหนึ่งอันนะผมได้หนึ่งอันนี่ I've got one, I've got one นะ เขาก็โยนไปทั่วเอามาอีกแล้วมาอีกหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคโอเค เก็บไว้ เก็บไว้ ได้อีกวันนะ อีกสองชิ้นนะฮะ ตอนแรกกะจะเอาชิ้นเดียวนะ โอเค เยอะแยะเนี่ยนะ เนี่ยผู้คนนะ และนี่บรรยากาศรอบๆ นะฮะ บรรยากาศผู้คนแย่งกันใหญ่นะ People are snatching the things thrown down the ground นะ ผมได้ไปอันแล้ว เจ้าภาพมีแจกเยอะมากเลยนะฮะ เนี่ย นี่นะครับ I have got three pieces right now. โอ้โห โยนมาไกลมาก เนี่ย นี่ครับ นี่มาอีกแล้ว สีเขียวนี่ โอเค โอเค เนี่ย นี่บรรยากาศนะ บรรยากาศ แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะ เสียงดังมากเลย เดี๋ยวหลังจากนี้นะฮะ จะเป็นพิธีกรรมในโบสถ์แล้วนะครับ พิธีกรรมอันเป็นทางการนะฮะ ที่จะเป็นการบ่งชี้ว่าบุคคลจะได้เป็นพระอย่างเต็มตัวนะครับ ซึ่งในอันนี้ผมจะไม่เข้าไปร่วมแล้วกัน ผมขอดูอยู่ข้างนอกดีกว่านะ เพราะถ่ายทำก็ลำบาก เราเกรงใจเจ้าภาพเขานะฮะ ก็ผมก็จะให้คำศัพท์เล็กๆน้อยๆแล้วกันนะ Now it is just the ceremony of the official ceremony of entering the monkhood นะฮะ to indicate that the person will become absolute monk นะ เป็นพระโดยสมบูรณ์นะ completely becoming a monk นะฮะ โอเค นะ After you finish the ceremony นะ you become the monk in practical way นะ ในเชิงปฏิบัตินะฮะ โอเค เป็นการบ่งชี้ชัดเจนนะ เขาเรียกว่า official ceremony พิธีกรรมอย่างเป็นทางการนะฮะ to enter monkhood นะฮะ เพื่อการเข้าสู่การเป็นพระ โอเค ตามนี้นะครับ